มือถือเครื่องเดียว คุณก็สามารถเริ่มต้นสร้างรายได้บน YouTube ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างช่อง YouTube บนมือถือกันนะครับ คุณอาจไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องมีอุปกรณ์แพงๆ ไม่ต้องมีสตูดิโอ และไม่ต้องรอให้คุณเก่ง คุณเริ่มต้นได้เลยครับ แค่คุณเปิดใจและทำตามคลิปนี้ทีละขั้นตอน วันนี้คุณก็จะมีช่อง YouTube เก็บไว้เป็นแหล่งในการสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอของคุณแล้วครับ ปี 2025 นี้ทุกคนเริ่มเท่ากันครับ เริ่มต้นจากศูนย์ บางคนไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ YouTube เลย คุณสามารถเริ่มต้นไปพร้อมกับคลิปวิดีโอของผมได้ YouTube ไม่ได้ต้องการคนที่ perfect แต่ต้องการคนที่กล้าลงมือทำและความสม่ำเสมอจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ครับ แต่ก่อนที่คุณจะสร้างช่อง YouTube คุณจะต้องสมัครบัญชี Gmail ก่อนนะครับ ใครยังไม่มีมือใหม่ก็สามารถไปดูคลิปนี้ของผมได้เลยนะครับ ให้คุณไปสมัครตามคลิปนี้ แล้วล็อกอิน Gmail ให้เรียบร้อยครับ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ให้ทุกคนหยิบ iPad หรือโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วไปที่แอป Google Chrome นะครับ หรือคุณจะเข้าสู่เบราว์เซอร์อื่นก็ได้นะ ในโทรศัพท์คุณมีเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ไหนก็สามารถเข้าได้ แล้วก็ล็อกอินบัญชี Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ ใครยังไม่มีก็ไปดูคลิปแรกของผมนะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย จากนั้นมาที่ Google ครับ แล้วผมจะพิมพ์คำว่าสร้างช่อง YouTube ถัดไปนะครับ ก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่าสร้างช่อง YouTube ทีนี้เวลาเราจะสร้างช่องมันจะมีอยู่ 2 บัญชีด้วยกันนะครับ เป็นช่องที่สร้างแบบช่องส่วนตัว หรือว่าจะเป็นด้านล่างครับ ถ้าเดินลงมาจะเป็นช่องที่ใช้ชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่น ให้เรานะครับเลือกสร้างช่องที่เป็นชื่อธุรกิจนะครับ เพราะว่าเราจะสร้างช่องได้มากกว่า 1 ช่องครับ ขั้นตอนถัดไปให้เรากดแช่เอาไว้ตรงคำว่ารายการช่องของคุณ แล้วกดคำว่าเปิดในแท็บใหม่ แล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดในเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะ ให้เราไปกดที่จุด 3 จุด เลื่อนลงมา แล้วกดคำว่าขอเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปทีนี้มันจะแสดงเหมือนเราใช้ผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ให้เรากดสร้างช่องถัดไป ถ้าเรากดเลือกรูปภาพนะครับ เราจะสามารถอัปโหลดรูปภาพของเราลงไปได้ หรือว่าเราจะใส่โลโก้ของเราไปก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่ที่หลังก็ได้นะครับ แต่เราจะมาตั้งชื่อของช่องเราก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อของช่องเราลงไป เราจะทำช่องเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถใส่ลงไปได้เลย ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าชื่อผู้ใช้นะ เราก็สามารถตั้งไปได้เลยนะครับ โดยที่จะต้องไม่ซ้ำใครด้วยนะ กรอกแค่นี้ครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างให้เรากดคำว่าสร้างช่องครับรอไม่นานนะครับเพียงเท่านี้เราก็มีช่อง YouTube เป็นของเราแล้วครับเห็นไหมครับมือใหม่ไม่ยากเลยถัดไปจะเป็นวิธีการเปิดระบบการสร้างรายได้บน YouTube กันนะครับให้เรากดที่โลโก้ของเราจากนั้นเราจะเห็นคำว่า YouTube Studio นะครับให้กดแช่ไว้นะแล้วก็เปิดในแท็บใหม่นะครับแล้วเราก็จะมาหน้านี้นะกดดำเนินการต่อ นะครับ ถ้าเราสังเกตทางด้านซ้ายนะ มันจะมีเมนู นะครับเราสามารถกดขยายเมนูได้ตรงปุ่มนี้ เราจะเห็นเมนูที่เขียนว่าสร้างรายได้นะแต่ว่าเราจะต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับให้กดการตั้งค่าด้านล่าง นะครับตรงนี้เราเปลี่ยนสกุลเงินได้นะครับเลือกเป็นสกุลเงินบาท นะครับมีการตั้งค่าช่องตรงประเทศที่เราอาศัยนะให้เราเลือกเป็นประเทศไทยแล้วเราก็กดบันทึกครับเสร็จแล้วให้เราไปที่เมนูสร้างรายได้นะครับเราก็จะเห็นข้อมูลแล้วนะครับว่าการสร้างรายได้ มีวิธีไหนบ้างสร้างรายได้จากโฆษณาสร้างรายได้จากสมาชิกหรือว่าจะเป็นการแชร์สินค้าหรือจะเป็นรายได้จาก Super Thanks เงื่อนไขการเปิดการสร้างรายได้นะครับก็มีผู้ติดตาม 1,000 คนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณจะต้องมีชั่วโมงการรับชมแบบสาธารณะนะครับรวมแล้ว 4,000 ชั่วโมงใน 1 ปี หรือคุณมีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วคุณมียอดดูของวิดีโอสั้นรวมแล้ว 10 ล้านวิวภายใน 90 วันคุณก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ครับโดยที่เราจะกดตรงนี้ครับส่งอีเมลถึงฉันถ้าเรากดเอาไว้นะพอเราผ่านกฎ YouTube ก็จะส่งอีเมลมาหาเรานะครับนี่ก็เป็นกฎในการเปิดการสร้างรายได้นะครับก็ไม่ยากเลยเพียงแค่คุณทำคลิปวิดีโอแล้วคุณก็นำมาโพสต์ลง YouTube ของคุณนะครับช่องของคุณแล้วคุณก็เปิดสร้างรายได้ข้อกำหนดที่2ก็คือว่าเราจะต้องเปิดการยืนยัน2ขั้นตอนนะครับกดเปิดตรงนี้ เนี่ยที่มันยังล็อกอยู่นะครับให้เรากดเปิดเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เราถูกแฮ็กหรือถูกบุกรุกนะ เราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนี่นะครับพอเราเข้ามานะถ้าใครสมัคร Gmail ในคลิปที่ผ่านมาของผมนะเราก็ยังไม่ได้เปิดการยืนยัน2ขั้นตอนนะให้กดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ นะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็นประเทศของเรานะเสร็จแล้วเราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปนะครับทีนี้ พอเรากรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับรหัสมันจะถูกส่งมาที่ SMS บนมือถือของเรานะครับให้เราเปิด SMS ขึ้นมาจะมีรหัสส่งไปนะครับก็เอารหัสมากรอก ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วกดยืนยันครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็เปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนแล้วนะก็กดเสร็จสิ้นไปได้เลยทีนี้นะถ้าเรากลับมาเช็คดูเราจะเห็นว่ามันเป็นเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่เราทำคลิปวิดีโอให้ผ่านกฎการสร้างรายได้ตรงนี้ ทีนี้ถ้าใครจะเข้ามาดูตรงนี้ว่าเราจะ ผ่านเกณฑ์แล้วหรือยังหรืออีกเท่าไหร่ ถ้าเราเข้ามา Google Chrome ตรงนี้เนาะมันก็จะยากมีอีกวิธีหนึ่งที่เข้าใช้งานง่ายๆนะก็เข้าไปที่ App Store นะครับหรือว่าจะเป็น Google Play แล้วคุณก็จะเห็นแอปพลิเคชันที่เขียนว่า YouTube Studio นะครับก็ให้คลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะ อัปเดตให้เป็นปัจจุบันด้วยเนี่ยครับเราจะสามารถเข้ามาดูรายได้ของเรา นะแล้วก็เข้ามาดูสถิติต่างๆได้แบบลึกขึ้นก็เปิดขึ้นมาเลยนะแล้วด้านล่างมันจะมีเมนูอยู่ด้านล่างตรงนี้ให้เรากดคำว่าสร้างรายได้นะ ด้านล่าง นี่ก็ดูสถิติได้เหมือนกันนะวิธีการสร้างรายได้มีอะไรบ้างนะครับคุณสมบัติ นี่เหมือนกันเลยส่วนขั้นตอนที่3นะครับถ้าเราผ่านเงื่อนไขตรงนี้แล้วก็จะเป็นการตรวจสอบของ YouTube เองว่าช่องของเรามีสิทธิ์ในการเปิดสร้างรายได้ไหมถ้าเราไม่ละเมิดกฎต่างๆไม่ละเมิดนโยบายต่างๆเราก็ผ่านกฎการสร้างรายได้ได้แบบสบายๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทำคลิปเพื่อผ่านกฎการสร้างรายได้ไวๆนะครับถ้าใครอยากจะใช้ AI ในการทำคลิปทำการ์ตูนทำสื่ออะไรแบบนี้มาลงช่องของตัวเองนะครับก็ไปดูคลิปนี้ของผมได้นะครับผมก็อธิบายเกี่ยวกับคอร์สของผมเอาไว้แล้วนะครับ ก็ไปตามดูกันได้ส่วนใครมีคลิปวิดีโอของตัวเองอยู่แล้วก็สามารถนำมาโพสต์ในช่องได้เลยนะครับโดยมาที่เมนูเนื้อหานะครับแล้วก็กดคำว่าอัปโหลดวิดีโอนะครับถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีการอัพวิดีโอแบบเจาะลึกกว่านี้นะครับในเรื่องของ SEO เรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับก็ลองพิมพ์คำว่าสนใจอยากเรียนรู้นะครับเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาสอนเรื่องนั้นนะครับ YouTube หรือแพลตฟอร์มใดก็ตามไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุดแต่ต้องการคนที่กล้าลงมือทำและทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมือถือของคุณในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะรุ่นใดก็ตาม แค่คุณดูคลิปวิดีโอของผมได้ผมคิดว่าคุณก็คงมีอินเทอร์เน็ตในการเข้าใช้งานนะเพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วต่อการที่คุณจะศึกษาเพื่อเปลี่ยนให้มือถือเครื่องของคุณกลายเป็นแหล่งในการสร้างรายได้ดึงดูดรายได้เข้าหาคุณครับให้คุณเริ่มทำคลิปวิดีโอเริ่มโพสต์วันนี้นะครับไม่ต้องยึดติดกับความ perfect ใดๆขอแค่คุณได้ลงมือทำเริ่มและเรียนรู้ในทุกๆวันเรียนรู้จากการที่คุณทำนั่นแหละครับทำลองไปเลยครับเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณก็ถ่ายแล้วก็ลงนะครับเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มปรับตัวเริ่มคิดไอเดียเริ่มหาไอเดียได้นะครับแล้วก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันขอแค่คุณได้เริ่มก่อนอย่ารอให้พร้อม 100% นะครับบอกไว้เลยการที่คนเราจะบอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมหรือมีข้ออ้างต่างๆนั่นคือข้ออ้างที่คุณยกขึ้นมาเพื่อสนับสนุนตัวคุณเองครับ ไม่มีใครที่พร้อม 100% เพราะบางทีนะครับคลิปแรกที่คุณไม่กล้าโพสต์ คลิปแรกที่คุณไม่กล้าลง คุณมัวแต่ห่วงความ perfect มัวแต่ห่วงว่าฉันทำดีแล้วหรือยัง นะห่วงนู่นห่วงนี่ ห่วงจนทำให้คุณไม่ลงมือทำไม่แน่นะครับคลิปแรกที่คุณจะลงนั้นมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเลยก็ได้ครับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคุณนะครับถ้าคุณเป็นมือใหม่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับถือว่าคุณได้เริ่มแล้วนะตอนนี้แค่คุณมีช่องก็ถือว่าคุณได้เริ่มลงมือทำแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดติดตามผมเอาไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้สำหรับมือใหม่นะครับได้ลองทำลองเล่นตามผมเพราะคลิปต่อไปนะครับผมอยากจะทำวิธีการตัดต่อหรือไอเดียทำคลิปไวรัลหรือไอเดียในการทำคลิปต่างๆที่จะทำให้ช่องของคุณโตหรือจะเป็นเทคนิคต่างๆของ YouTube นะครับถ้าใครสนใจในเรื่องนี้อยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะส่วนใครอยากจะเรียนรู้การใช้ AI นะครับในการทำคลิปวิดีโอก็ไปดูคลิปนี้ของผมนะครับขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ